สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ สถานะคนโสดพิจิกความรักจะเป็นยังไงบ้าง หกเหรียญ เก้าดาบ สี่ไม้เท้านะคะ สามไม้เท้า แล้วก็เจ็ดดาบ พูดถึงเรื่องของการแอบรักคนไม่ไกลนะคะ คนใกล้ๆ คนแถวๆนี้นะคะ แอบรักใครอยู่ แอบชอบใครอยู่ แต่ได้แต่เก็บเอาไว้ข้างใน ไม่ใช่เก็บอย่างเดียว แต่คุณรู้สึกแบบ ฉันจะทำยังไงดีอะ สับสนเหลือเกินนะคะ ไม่สบายใจ จะเก็บไว้มันก็รู้สึกอึดอัดหนักมากนะคะ อึดอัดแบบ โอ๊ย ทำตัวไม่ถูกแล้วอะ เออ แล้วเวลาที่เจอหรือเวลาที่คุยเนี่ย คุยแบบนี้มันจะโอเคไหม คุยแบบนี้เขาจะรู้หรือเปล่า ถ้าเขารู้แล้วเขาจะไปไหม ถ้าเขารู้เขาจะชอบเราไหมยังไง หรือว่ากังวลเกี่ยวกับคน คนที่เราไปรู้มานะคะ ว่าเขาดูจะมีซัมติงกันหรือเปล่ายังไงนะคะ สืบเรื่องของเขาอยู่นะคะ แล้วจะมีคนใหม่เข้ามาไหม คนใหม่จะมีเข้ามาไหม The Moon นะคะ สิบไม้เท้า มีเข้ามาแต่ยังไม่ถูกใจนะคะ มีเข้ามาแต่ไม่ใช่สเปคเลย ต่อไปคนคนนั้นที่คุณแอบชอบนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง Page of Wands สามเหรียญเขาคุยกับใครอยู่อะ มากกว่าหนึ่งคนด้วย แต่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมากกว่าหนึ่งคน ชาวธาตุไฟค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลนะคะ เมษ สิงห์ หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ เขามีคนในใจอยู่แล้วนะคะ แต่มีคนในใจคือสมมตินะ ในที่เนี้ยคือมันมีมากกว่าหนึ่งคน สมมติว่ามีสามคน หนึ่งในนั้นอะคือพิเศษที่สุด แต่ยังไม่ได้เลือกใครนะคะ ยังไม่ได้เลือกใครเป็นพิเศษ แล้วหนึ่งในนั้นอะเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นเรา เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ สิบไม้เท้า เอาเขารู้นะว่าคุณชอบเขาอะเขารู้แต่ว่าคือคุณยังไม่ใช่สเปคของเขา อืม นะคะ บางครั้งเนี่ยเขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะอึดอัดนิดนึงนะคะ อึดอัดหนักใจ อาจจะเป็นเพราะเขาไม่อยากให้ความหวังเรา เขาอยากให้เราไปเจอคนที่ดี คนที่ เอ่อ เป็นคนที่ใช่ของกันและกันมากกว่า ห้าถ้วยเขา เขาไม่อยากที่จะทำให้คุณเสียใจอะ แต่เขาก็ไม่อยากจะปฏิเสธคุณนะคะ เขาก็โอเคนะที่จะมีคนมาชอบเขา แต่ว่าเขาก็ เขาก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะ เออ เขาก็ทำตัวไม่ถูกเพราะว่าเขาก็มีคนที่เล็งอยู่แล้ว แล้วคนที่คุยอยู่ก็ ก็ชอบรองลงมานะคะ เลเวลก็รองลงมา อืม แต่ก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่อยากให้เสียใจ ไม่อยากให้แบบ ไม่อยากทำร้ายจิตใจใครอ่ะ เออ เราคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา King of Wands นะคะ Strength หกเหรียญ โห Lovers หลงรักเลยแหละ หลงรักเลยแหละ ไม่ใช่ชอบธรรมดา หลงรักเลยนะคะ เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นทุกอย่าง ไม่ใช่จะเป็นแค่เพื่อนของเขา อยากจะเป็นคนที่คอย support คอยให้นะคะ คอยให้อะไรก็ได้ที่แบบ ให้เขามีความสุขอะ ให้เขาสบายใจถึงแม้ว่าเราจะทุกข์ ถึงแม้ว่าเราจะทุกข์ เราจะเจ็บปวดยังไงนะคะ ขอรับไว้เอง ทุกอย่าง ขอให้ได้รับ ให้รู้สึกดีกับคนคนนี้ ได้ทำอะไรบางอย่างให้กับคนคนนี้ก็พอแล้วนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ สี่ดาบ ห้าดาบ แล้วก็ห้าเหรียญนะ เขามองว่า เขามองว่าคือเหมือนก็พูดง่ายๆว่าให้เราตัดใจนั่นแหละ คือโอเคนะ ถ้าจะชอบเขา แต่ว่าอย่า อย่าชอบแบบเป็นคนรักอะไรแนวๆนั้นนะ เพราะว่าดูแล้วโอกาสของความเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะความรู้สึกที่เขามีกับเราคือคือสี่ดาบค่อนข้างที่จะนิ่งมากๆ เป็นเชิงเพื่อน เชิงเพื่อน เชิงทั่วๆไปนะคะ เออ ไม่ได้หวือหวาอะไร หรือมีความชอบในแนวชู้สาวแบบนั้น ดังนั้นมองว่าสิ่งที่จะดีกับคุณมากที่สุดก็คือการตัดใจในส่วนที่แบบ อืม ชอบแบบหลงรักนะคะ ต่อไปบทสรุป บทสรุปคนโสด Queen of Pentacles หกดาบนะ การต้อง move on เดินออกมาจากจุดที่อาจจะยังไม่ใช่ที่ของเรานะคะ แต่ภายข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้ามันยังมีเป้าหมายอยู่นะคะ แปดเหรียญ Hermit คือดูว่าเราจะต้องโฟกัสไปในสิ่งที่เราควรจะทำให้ชีวิตของเราบ้าง ไม่ใช่แค่โฟกัสในสิ่งที่เราต้องการจะ support หรือ take care คนที่เรารู้สึกดีด้วยอย่างเดียวนะคะ อย่าลืมตัวเอง หลงรักแบบจริงๆ คิดยังไง คำถามที่ติดอยู่ในใจ Finance and Career นะ เห็นไหม โฟกัสไปที่เรื่องของการงานไปก่อน ความรักยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนโสด ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ คนมีคู่มีแฟนนะคะ ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ ฝั่งของคุณ Page of Wands ห้าถ้วย น้อยใจ เสียใจ คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา คนรักจะทำอะไรไม่พอใจ ทำอะไรให้ไม่ถูกใจนะคะ อืม ไพ่ธาตุไฟค่อนข้างที่จะเด่นนะคะ มากๆเลย เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อคุณ หรืออาจจะเป็นเรื่องของงานนะคะ งานจะเยอะมากจนไม่ค่อยมีเวลาให้กับความสัมพันธ์เลย ไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกัน คุยกันน้อยลง เจอกันน้อยลงนะคะ หรือเราต้องการกำลังใจจากคนรักนะคะ ต้องการกำลังใจจากคนรักอย่างมาก ฝั่งคนรักของคุณเป็นยังไง Devil อืม Queen of Swords สามไม้เท้า โอเค มีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ธาตุลมแล้วก็ธาตุดินเข้ามีอิทธิพลต่อเขา กุมเมถุนหรือตุลนะคะ มังกรพฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ที่บอกว่ามันมีเรื่องของการใส่ใจน้อยลง แล้วก็มีเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของเดวิล แต่เขาก็ยังไม่ได้ตัดเรานะคะ ทำทุกอย่างเหมือนจะเหมือนจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะ เพื่อกลบเกลื่อนอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อกลบเกลื่อนอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจ หรือการกระทำของตัวเองนั่นเอง ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึก เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ สองเหรียญ Page of Cups สองไม้เท้า บางคนอยู่ไกลกันอะ Hangman สี่ถ้วย มันเกิดความเบื่อหน่าย เบื่ออะไรเดิมๆ คำถามเดิมๆ การคุยแบบเดิมๆ นะคะ แล้วยิ่งไม่ค่อยได้เจอกันหรือคุยกันน้อยลงแล้วเนี่ย มันยิ่งทำให้เขาไปดึงดูดนะคะ ความสนใจกับสิ่งอื่น มากกว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่ แต่ถามว่าเขาตัดไหมก็ไม่ตัดนะ เขายังประคองอยู่ เขาก็ยังคงประคองถือเราเอาไว้นะคะ แต่ว่าความรู้สึกมันถูกตัดทอนลงไปส่วนหนึ่ง โอเค ฝั่งเราคิดและรู้สึกยังไงกับเขา สามเหรียญ เราอยากจะคุยกับเขานะ เราอยากจะคุยอยากจะเคลียร์บางอย่างกับเขานะคะ แต่เราก็กลัวคำตอบ แปดดาบ เรากลัวคำตอบ เรากลัวว่า มันจะได้ในสิ่งที่เราไม่ต้องการ หรือเราไม่อยากได้ยิน หรือเราไม่ คือเราก็ไม่อยากจะเสียเขาอะ หรือบางอย่างที่คุณรู้นะคะ คุณรู้ แต่คุณก็ต้องทำเหมือนว่าคุณไม่รู้ คุณก็ต้องเก็บมันเอาไว้ในใจ Ace of Cups เกี่ยวกับคนใหม่ที่เข้ามาเจ็ดเหรียญ คุณจะขอดูเขาอยู่แบบนี้ไปก่อน ขอดูสถานการณ์ไปก่อนนะเจ็ดเหรียญ ดูว่าเขาจะปฏิบัติยังไง มีท่าทียังไง อืม ใช้วิธีการให้เขาเกรงใจนะคะ ไม่ได้พูดหรือว่าโมโหหรือแบบพายุเข้าสึนามิถล่ม ไม่นะ แต่ใช้วิธีการเย็นเข้าหานะคะ เย็นเข้าหา ให้เขาเกรงใจแล้วค่อยดูพฤติกรรมของเขาอีกที ส่วนที่สิ่งที่อยู่ในใจอยากจะบอกคุณ Nine of Pentacles ห้าถ้วย เขารู้สึกผิดนะคะ แล้วเขา เขารู้สึกผิด แต่เขาก็ยังคงปิดบังอยู่ พยายามปิดบัง ก้าวไม้เท้านะคะ มีกำแพงปิดบังอะไรบางอย่างที่อยู่ในความคิดหรืออยู่ในใจของเขา เขายังไม่อยากจะบอกเราเลยด้วยซ้ำแม้แต่ไพ่นะคะ อืม มันเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากจะเปิดเผยจริงๆนะคะ แต่อยากให้รู้สิ่งหนึ่งก็คือว่าฉันก็รู้สึกไม่ ไม่มีความสุขที่ทำแบบนี้หรอกนะคะ อืม แล้วก็รู้สึกผิดนั่นเองนะ โอเค บทสรุปนะคะ ต่อไปบทสรุป หกไม้เท้า Nine of Cups แปดไม้เท้านะคะ เราจะคอนโทรลอะไรไม่ได้เกี่ยวกับคนที่เข้ามานะคะ ดังนั้นให้โฟกัสไปที่ตัวเอง เรื่องของงาน เรื่องของความมั่นคงของตัวเองก่อน Nine of Wands เขาแค่คุยเหมือน เหมือนคุยเล่นๆน่ะ คุยเล่นๆสนุกสนุกขำๆ ไอ้คนใหม่ที่เข้ามามันก็ดูจะเข้ามาแบบเล่นๆขำๆ คุยแก้เหงาแก้เบื่อกันไป อืม ความสัมพันธ์มองว่ายังประคองกันได้อยู่ ยังไม่มีเกณฑ์อะไรที่เป็นแนว เอ่อ เชิงที่โหดร้ายมากขนาดนั้นนะคะ เซียมซี รักนะแต่ไม่แสดงออก รักนะเด็กดื้อ รักตัวเอง ให้ความรัก Heart to Heart Conversation You deserve love แล้วก็ New Love โอ้โห พูดถึง New Love เยอะมากเลยอะ เนี่ย ปัญหาก็คือคนใหม่ที่เข้ามานะคะ ส่วนไพ่ก็คือบอกว่าอย่าลืมคุณค่าของตัวเองนะ คุณเป็นคนที่น่ารัก คุณเป็นคนที่คู่ควรได้รับความรักที่ดี ส่วนคนรักของคุณก็เหมือนกันนะคะ ให้เขาทำให้เขาได้คิดได้นะคะ ว่าอะไรที่มันมีค่า อะไรที่เข้ามาแค่ชั่วคราว ให้คิดให้เยอะๆนะคะ อืม จะสูญเสียอะไร หรือจะได้อะไรมาคิดให้เยอะๆนะคะ คุณกับเขาเนี่ยสามารถคุยกันได้นะ เอาจริงๆ สิ่งที่อยู่ในใจอะ คุยกันได้ คุยกันด้วยความรู้สึก ที่มีจริงๆ ด้วยความซื่อสัตย์ ด้วยความแบบความจริงใจอะค่ะ เป็น เป็นการคุยกันด้วยความจริงใจได้นะ แต่ว่าวิธีการอะ ก็คือจะต้องเย็นจริงๆ เย็นเป็นน้ำเหมือน เหมือนตัวคุณนี่แหละนะคะ โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสับกันได้ระหว่างคุณกับคนคุยนะคะ ฝั่งของคุณ เก้าถ้วย Empress เก้าดาบ Nine of Swords นะคะ แล้วก็ เจ็ด ไม้เท้านะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่นอกจากเปิดเผยไม่ได้แล้วเนี่ย สิ่งที่เป็นภาวะรอบข้างก็ไม่ค่อยจะสนับสนุนเท่าไหร่ หรือเจอกับสิ่งที่ไม่ support อย่างเช่นเพื่อนเขาไม่ชอบเรา เพื่อนเราไม่ชอบเขา หรือด้านครอบครัว หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ไม่ค่อย support หรือสนับสนุนให้คุยกัน หรือคบกันนะคะ สร้างก้าวดาบตรงนี้ขึ้นมาคือความไม่สบายใจ ความอึดอัดใจ ความหนักใจ แต่เราต้องพยายามที่เป็นคนที่พร้อม เป็นคนที่ดีให้พอสำหรับเขานะคะ เพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะได้พัฒนาอย่างที่เราต้องการ แต่บอกเลยว่าคนนอกเนี่ย energy แรงมากเลยนะคะ energy ที่ไม่ประสงค์ดีเท่าไหร่นะ เป็น energy ลบเนี่ย เข้ามาในความสัมพันธ์ เข้ามาในความคิดความรู้สึก อิทธิพลค่อนข้างสูงนะคะ ชาวธาตุลมค่อนข้างเด่นนะ กุมเมถุนหรือตุลที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ฝั่งเขานะคะ คนคุยของคุณเป็นยังไงบ้าง แปดถ้วย Hierophant Page of Cups เอ่อ The Moon นะคะ ไม่ค่อยโอเคเลยอะ ถ้าไม่ค่อยดีเลยนะคะ มันหน่วงหน่วงยังไงก็ไม่รู้นะคะ ผิดหวังเสียใจ เอ่อ ต้องตัดใจอ่ะ เหมือนจำใจจะต้องตัดใจ เนื่องจากมีคนบงการอยู่เบื้องหลัง หรือเป็นคนที่แบบ เฮ้ย อย่าเลย อย่าคุยเลย อย่านู่น อย่านั่น อย่านี่เลย ประมาณว่า เฮ้ย บอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ดีนะคะ ดูออกเลยเนี่ย คนนั้นไม่ดีหรอก อย่าคุยเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณว่าบงการ แล้วก็ยั่วยุอยู่ข้างหลังว่า ไม่ ไม่ ไม่อยากให้คุยกันอะไรประมาณนั้นอะ อืม จริงๆมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะ คนนอกไม่น่ายุ่งอะไรเงี้ยนะคะ ก็ให้คนได้เรียนรู้กันไปน่าจะดีกว่าจริงๆ แต่ฝั่งเขาก็ค่อนข้างจะสับสนอยู่พอสมควร ทำอะไรได้คนก็สำคัญ เป็นคนรอบข้าง อีกคนนึงก็อยากจะรู้จักเขาให้มากขึ้นนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ The Moon หดหู่ ไม่สบายใจ อยากที่จะคุยต่อนะ แต่คงต้องคุยกันเงียบๆนะคะ คุยกันเงียบๆ ไม่ให้ใครรู้อ่ะ อืม มันต้องแอบแอบคุยอ่ะ มันไม่ได้เรื่องอื่นเลยนะ มันไม่ใช่ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วหรืออะไรนะ แต่เพราะว่าคน คนรอบข้างที่จ้องดูอยู่ ว่าเออยังคุยกันอยู่หรือเปล่าหรือยังไง แต่ความรู้สึกของเขาเขาอยากคุยต่อนะคะ เขาอยากคุยต่อ แต่เขาหนักใจ หนักใจว่าเอ้ยฝั่งนึงก็อันนี้นะ ฝั่งนึงก็ อันนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปนะคะ คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา King of Wands แปดเหรียญ แปดถ้วย Ace of Swords คุณคิดจะตัดใจเหมือนกัน คุณคิดว่าคงจะไปต่อไม่ไหว แต่ก่อนที่จะตัดใจหรือเดินออกมาจากความสัมพันธ์ของเขาเนี่ย คุณขอทำให้เต็มที่ก่อน ขอทำให้ดีที่สุด พิสูจน์ให้เขารู้ว่าเราเป็นยังไง เราเป็นคนแบบไหน นะคะ เรามีดีอะไรบ้างนะ พิสูจน์ให้เขาเห็น แต่ถ้าท้ายที่สุดแล้วเราทำดีที่สุดแล้วอะ ถ้าเขายังมองเราไม่ดีอีก เราก็ไม่รู้จะทำยังไงละ อาจจะ มีเกณฑ์สูงว่าคุณอาจจะเดินออกมาไปต่อได้ลำบากนะคะ เขาคิดแล้ว เอ่อ เขาเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ สิ่งที่อยู่ในใจ Queen of Cup เห็นไหม เจ็ดดาบอีกแล้ว เอ้ย เจ็ดไม้เท้านะคะ เจ็ดไม้เท้าอีกแล้ว โดนกีดกันอะ โรมิโอจูเลียตสุดๆเลยอะ โรมิโอแอนด์จูเลียตนะคะ ถูกกีดกัน ไม่ให้ ไม่อยากให้คุยกัน เป็นความรักที่ เป็นความรัก เป็นความสัมพันธ์ที่อุปสรรคเยอะมากเลย คือมันเป็นอุปสรรคอย่างเดียว แต่มัน อิทธิพลสูงนะคะ อิทธิพลสูงมาก เขาอยากให้คุณเข้าใจตรงนี้ แต่ถามว่าเขาจะแบบ จะยอม มีปัญหาฝั่งนู้นแล้วมาคุยกับเรา เขาก็แบบหนักใจเขาอะนะ บทสรุปนะคะ ห้าเหรียญ เก้าไม้เท้า สิบดาบนะคะ การถูกกีดกัน ถูกตั้งกำแพง แต่ความรู้สึกคืออยากที่จะคุยกัน ถ้านึกภาพไม่ออกก็อย่างที่บอกค่ะ โรมิโอจูเลียตคล้ายๆกันนะคะ energy นั้นเลย หกไม้เท้า แต่มองว่าถ้าทนต่อไป อดทนต่อ พยายามพิสูจน์ตัวเองเนี่ย ปลายทางมีไหม หกไม้เท้ามีค่ะ แต่ใช้เวลานานมาก นานมากกว่าที่เขาจะยอมรับหรือเปิดใจมองว่าเราดี หรือมองว่าเราแบบ โอเค อยากให้คุยกันต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซี เอ็ม ซี สืบเก่ง คิดยังไง หน่วง Make the effort นะคะ Love yourself first แล้วก็ reconciliation รักตัวเองก่อนนะคะ เป็นส่วนที่คุณกับคนคุยคนนี้จะได้คืนดีกัน คนคนนี้เป็นคนที่มาจากอดีตของคุณ อาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน เคยเป็นแฟนกันมาก่อนนะคะ หรือเคยรู้จักกันมาก่อนตั้งแต่อดีตชาตินู่นนะคะ แต่มองว่าความรู้สึกหรือความ ความรู้สึกของคุณกับเขาอ่ะ มันมีความผูกพันกัน มันมีโอกาสที่จะไปได้อีกอ่ะ เออ มันยังไปได้อีก มันยังขยับขยายความสัมพันธ์ไปได้อีก เหลือแค่ คนรอบข้างแค่นั้นนะ คืออุปสรรคจริงๆสำหรับเรานะคะ โรมิโอจูเลียต โอเคค่ะ คลิปของพิจิกก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ